สัพเพสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุขาสังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมมาอนตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงท,งทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวางชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณงความตายเป็นของยั่งยืนอวัตสั้งมายามาริตาพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มารณาปาริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาราังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตาควรที่จะสังเวทอาหยังกายโยร่างกายนี้อาจิรังมิได้ตั้งอยู่นานอาเปตาบิญญาณโนครันปราศจากบิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสตีจากนอนทับปาทวีงซึ่งแผ่นดินกาลิงขรังอีวาประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรทัทางหาประโยชน์มิได้อนิจจาวตสังคารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมมีโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัจิตวานิรโรันตีครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปสะสมสุขโค ความเข้าไปสงบรามงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมารันติจะมาริงสุจะมาริสสเรตายแล้วด้วยกำลังตายอยู่ด้วย และจะต้องตายอีกด้วยตาเทวาหังมาริสามีเราก็จะต้องตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมตเอสทัสังสโยความสงสัยในเรื่องตายนี้ย่อมไม่มีสำหรับเราอาเภสังคารานิจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสพเพธ,ธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมีใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิน้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวางชีวิตตั้งชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรนณงความตายเป็นของยั่งยืนอวัตสร้างมยามาริตาพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มารณปาิโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมารณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตาควรที่จะสังเวทอายังกายโยร่างกายนี้อาจิรังมิได้ตั้งอยู่นานอาเปตาบิญญาณโนครั้นปราศจากบิญญาณชุทโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติจากนอนทับปาทวีงซึ่งแผ่นดินกาลิงขรังอีวาประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตทางหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัตสังคารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมมีโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาจิตวานิรโรันตีครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังุปปะสมสุโค ความเข้าไปสงบรามงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมารันติจะมาริงสุจะมาริสสเรตายแล้วด้วยกำลังตายอยู่ด้วย และจะต้องตายอีกด้วยตาเทวาหังมาริสามีเราก็จะต้องตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมตเอธะสังสโยความสงสัยในเรื่องตายนี้ย่อมไม่มีสำหรับเราอาเภสังคารานิจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังคาราทุขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกขทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสรเพธ,ธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมีใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิน้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวางชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวัตสรางมายามาริตาพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มารณาปาริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาราังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตาควรที่จะสังเวทอาหยังกายโยร่างกายนี้อาจิรังมิได้ตั้งอยู่นานอาเปตาบิญญาณโนครันปราศจากบิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสตีจากนอนทับปาทวีงซึ่งแผ่นดินกาลิงขรังอีวาประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิราชทางหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัตสังคารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมมีโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาจิตวานิรโรันตีครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปะสโมสุโค ความเข้าไปสงบรามงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมารันติจะมาริงสุจะมาริสสเรตายแล้วด้วยกำลังตายอยู่ด้วย และจะต้องตายอีกด้วยตาเทวาหังมาริสามีเราก็จะต้องตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมตเอทัสังสยโยความสงสัยในเรื่องตายนี้ย่อมไม่มีสำหรับเรา